สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม อตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มาตัดหญ้า ที่สวนเหมือนเดิมนะครับ มาตัดหญ้าตอนบ่ายสอง วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่ง ที่มีแสงแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่ง ก็ยังร้อนอยู่ หลังจากตัดหญ้า ได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จหรอกนะครับตัดที่ในสวนนี่แหละ ผมก็ได้เก็บกวาดนะครับก็คือใช้ไม้มือเสือเนี่ย กวาดเป็นกองเป็นกองไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ไปนั่งพักผ่อนนิดนึง ตอนนี้นะครับ ก็จะมาโรยหญ้าที่ขอบโคกของต้นทุเรียนนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ครับหญ้าที่ผมเก็บกวาดไว้นะครับ มีหลายกองนะครับด้านหลังก็มี ส่วนพวกนี้ผมก็ตัด เอาไว้หลายวันแล้วนะครับหญ้านะครับ แล้วผมก็นำมากองเอาไว้ที่รอบๆโคกทุเรียนนะครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่ง ก็ ถือว่า ใบทุเรียน ก็มีอาการสดชื่นดีนะครับ ถึงแม้ว่า แดดมันจะร้อนนะครับ คืออาการจะเป็นอย่างนี้นะครับอาการจะเป็นอย่างนี้ ตลอดทั้งวันนะครับ วันนี้ที่มีสภาพอากาศที่ร้อนจัด ดูสภาพดินนะครับ นี่ครับ สภาพดินโอ้ กล้องผมก็หมุนนะครับ นี่ครับ มันอาจจะไม่ถนัดนะครับเพราะว่าผมใช้ขากล้องเนาะกล้องหมุนนี่ครับ ดูดินนะครับ ดินข้างล่างเนี่ยมันชุ่มนะครับ ลงไป ใกล้ๆไม่ได้นะครับผมตั้งขากล้องนี่ครับ ดูดินนะครับเนี่ย ก็ตัดหญ้า ตรงนี้นะครับ ผมตัดหญ้าจากริมโคก ขึ้นไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับ นี่ครับที่มันเป็น slope เนาะ นี่ครับ ตรงนี้ผมจะโรยหญ้า ทำเหมือนกับทำรีบอลลูทนะครับแต่ผมไม่ได้ มีไม้มาใส่นะครับ โรยเฉพาะหญ้าแค่นั้นเองนะครับ เป็นหญ้าแห้งนะครับ มันก็จะเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในตัว เดี๋ยวผมตั้งกล้องนิดนึงนะครับ ถือกล้องเดินมันก็ไม่ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ ก็อาจจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาโรยหญ้าให้กับต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องนิดนึง นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะโรยหญ้านะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่านี่ครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขยับขากล้องนิดนึงนะครับ อ่า นี่ครับ นะครับเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ส่วนหญ้าที่เหลือนะครับ หญ้าที่เหลือผมก็จะไปใส่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นที่ เป็นต้นทุเรียนที่ป่วยต้นนี้นะครับต้นต้นที่ผมทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชม เกี่ยวกับการรักษานะครับ อาการที่ป่วย นี่ครับ ผมก็ได้โรยไปแล้วส่วนหนึ่ง หญ้ามันก็เหลือเยอะอยู่เนาะ หญ้าที่กองเอาไว้ ก็จะมาทำเหมือนกันนะครับ ทำ รอบๆที่ ที่โคกนะครับรอบๆโคก ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ป่วยที่ผมรักษามาเนาะ ยอดก็ เดินดีนะครับ ในเรื่องของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ให้ไป มันก็ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ผมได้ใส่ให้ไป เมื่อตอนสิ้นเดือนนะครับ ตอนสิ้นเดือนพอดีนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาใส่ปุ๋ย ซึ่งเป็นปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับที่ผม ใช้สลับกับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ล่าสุดก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอที่ใส่ให้นะครับก็เป็นสิบหก สามตัวเนาะ นี่ครับประมาณนี้นะครับทำเหมือนรีบอลูทดูนะครับ หญ้าที่ผมตัดออกนะตัด ตัดแล้วก็เอาหญ้าแห้งนี่ทับ ต่อไปนะครับตรงนี้ หญ้าที่ผมตัดเนี่ย มันจะ มันจะไม่ไม่เกิดนะครับ ถึงแม้ว่ามันเกิดมันก็อาจจะเกิดน้อยนะครับเพราะว่ามีหญ้าแห้งเนี่ยคลุมเอาไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการโรยที่ โรยที่หนาอยู่นะครับหนานิดนึงนะครับเนี่ยโรยเอาไว้นะครับ เนี่ย วันนี้ก็มาโรยหญ้านะครับ ทำให้เป็นอินทรีย์ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ที่ขอบโคกต้นทุเรียนนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะต้องไปตัดหญ้าต่อ ก็จะพักผ่อนอีกนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ